เอาละครับฝนก็ยังตกนะครับพิธีก็ยังไม่เริ่มเรามาคุยกันต่อครับคนต่อมาครับเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยชื่อดังคุมทีมในไทยลีกมาแล้วหลายทีมตอนนี้ไปเป็นที่ปรึกษาให้กับทีมร้อยเอ็ดยูไนเต็ดครับคือโค้ชดูดครับอดุลรุ่งเรืองสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มากับใครบ้างเดี๋ยวร้อยเอ็ดบ้างกี่คนครับวันนี้
ก็วันนี้มาก็เยอะเหมือนกันครับเพราะมีขนกองเชียร์อะไรมาด้วยพอสมควรครับ
มาลุ้น
ใช่ครับ
โค้ชดูดไปเป็นที่ปรึกษาให้กับร้อยเอ็ดเนี่ยตอนนี้ทีมร้อยเอ็ดเนี่ย เท่าที่เห็นเป็นยังไงบ้าง
คือตอนนี้ทีมร้อยเอ็ดของเราก็ มีความเตรียมพร้อมนะครับตอนนี้เราก็ได้เก็บตัวแล้วก็ทำการฝึกซ้อมอยู่ซึ่งการเตรียมทีมในช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเน้นในเรื่องของการที่จะเล่นรอบแชมเปี้ยนลีกในช่วงท้ายๆของเลก ในขณะที่เราแข่งในโซนภาคอยู่นะครับเราก็เตรียมทีมที่จะเล่นกับในทีมรอบแชมเปี้ยนลีกนี้โดยเฉพาะ
ตอนนี้ทำงานกันยังไงครับมีโค้ชดูดด้วยมีโค้ชจักรราชด้วยมีน้องๆอีกหลายคนเลยที่เป็นโค้ชดังๆทั้งนั้นเลย แบ่งวิธีการจัดการแบ่งวิธีการดูแลทีมเป็นยังไงครับ
ก็ส่วนใหญ่ผมก็จะดูในเรื่องของ ด้านเทคนิคครับแล้วก็แนะนำโค้ชแล้วก็มีการพูดคุยกันในระหว่าง โค้ชจักรราชแล้วก็มี มิก้าซึ่งเป็นโค้ชฟินแลนด์อีกคนหนึ่งก็จะมาคุยกันในเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันการฝึกซ้อมแล้วก็ในระหว่างเกมการแข่งขันเนี่ยเราก็จะมานั่งวิเคราะห์กันว่าจะต้องทำยังไงกับคู่แข่งคู่แข่งมีวิธีการยังไงเราก็จะมาคุยกันแนะนำกันแล้วจักรราชในส่วนของจักรราชเองขึ้นการตัดสินใจเนี่ยเราต้องให้เกียรติโค้ชด้วยในฐานะที่เป็นคนตัดสินใจก็คุยกันเสร็จแล้วจักรราชก็จะตัดสินใจเราก็ช่วยตัดสินใจด้วยนะครับ
ปีที่ผ่านมาหรือปีก่อนหน้านั้นร้อยเอ็ดก็ถือว่าเป็นเต็งที่จะได้เลื่อนชั้นแต่ว่าก็ผิดหวังมาตลอดมาปีนี้ ภายในทีม ในโค้ชผู้บริหารนักเตะได้มีการพูดคุยกันถึงปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว เอามาแก้ไขยังไงบ้าง
ก็เราได้พูดคุยตอนผมเข้ามานะเพราะว่า คุณเสกสิทธิ์วนิยมพงศ์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสโมสรเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันสนิทกันก็ ติดต่อให้มาเนี่ยก็เลยคุยกันว่า จากปัญหา2 ปีที่ผ่านมาที่ไม่ได้ไปเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ปัญหาจากผู้เล่นจากโค้ชจากวิธีการจากการบริหารจัดการอะไร หลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นยังไงตอนนี้เราก็ได้คุยกันแล้วเราก็ได้ข้อสรุปแล้วก็มาดำเนินการแก้ไขแล้วว่าเราควรจะต้องทำอะไรยังไงบ้างซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ละ2 ปีนะครับปีนี้ก็เลย มีความมุ่งมั่นที่เกินร้อยนะครับมีความแต่ก็ขณะเดียวกันเนี่ยเราจะไม่ประมาทคู่แข่งไม่ประมาทคู่ต่อสู้เลยเพราะว่าเราจะไม่ประมาทใครนะครับ
มาวันนี้ เวลาต้องขึ้นไปจับฉลากเนี่ยเขาให้ทีมแต่ทีมจับเองครั้งนี้ใครได้เป็นตัวแทนของร้อยเอ็ดที่จะขึ้นไปจับฉลากครับเนี่ย
ก็วันนี้ผมได้รับมอบหมายให้มาให้เป็นตัวแทนในการจับฉลากวันนี้ครับก็หวังว่าก็คงจะ ไม่หนักมากแต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกทีมที่เข้ามาในรอบแชมเปี้ยนลีกเนี่ย ทุกทีมคงไม่กลัวใครแล้วครับเพราะว่าถือว่ามันต้อง ฝ่าฟันต่อสู้กับ หัวกะทิของแต่ละโซนภาคอยู่แล้วตอนทุกคนก็ต้องมาสู้กันในเรื่องของการฝึกซ้อมนะครับ
ร้อยเอ็ดเป็นทีมหนึ่งที่แฟนบอลต้องบอกว่าโอ้โหสุดยอดมาก เชียร์มาตลอดไม่ว่าทีมจะล้มลุกคลุกคลานจะยังไง ทนเพื่อจะประสบความสำเร็จให้ได้สักวันหนึ่ง อยากจะพูดอะไรกับแฟนคลับ ซึ่งตอนนี้ดูอยู่ผ่านเว็บไซต์คนที่2อยู่ครับ
โอ้โหเนี่ยพูดแล้วขนลุกครับนะครับเพราะว่าแฟนคลับแล้วแฟนบอลร้อยเอ็ดนี่ มี ความมุ่งมั่นพอๆกับนักเตะว่าอยากให้ทีมขึ้นไปเล่นดิวิชั่นหนึ่งแล้วทุกคนเชียร์ช่วยเชียร์ตะโกนเชียร์ไม่ว่าจะฝนตกฟ้าร้องไงทุกคนอยู่เป็นผู้เล่นคนที่12อยู่เป็นกำลังใจให้กับนักฟุตบอลตลอดเวลาไม่ว่าไปแข่งจังหวัดไหน แฟนบอลร้อยเอ็ดขนไปเชียร์พวกประธานเชียร์ทุกคนทำหน้าที่ คนแฟนคลับแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้ไปเชียร์ในสนามก็เชียร์อยู่ข้างนอกสนามเพราะ แต่ละแมตช์นี่ ทางเยอะมากนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับแฟนบอลแล้วก็พวกเชียร์ทั้งหลายพวกแฟนคลับทั้งหลายนะครับแล้วก็ประชาชนชาวร้อยเอ็ดทุกๆท่านนะครับที่ให้การต้อนรับ ทีมร้อยเอ็ดให้การ ปราณีให้ความเอ็นดูให้ความเป็นครอบครัวให้ความเป็นพี่น้องแล้วก็ทุกคนก็จะทำเพื่อร้อยเอ็ดทั้งหมดครับ
ท้ายนี้ให้ พูดถึง4ทีม 4 ทีมที่มีโอกาสจะได้ขึ้นทีมชั้นหนึ่งลองคาดเดาซิว่า4ทีมที่โค้ชดูดมองว่าเนี่ยมี4ทีมมีใครบ้าง
ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่อยากที่จะคาดเดาเลยนะครับเพราะว่าแต่ละทีมนี่ที่มาเนี่ยก็ถือว่าแบบ มันหัวกะทิแล้ว หัวกะทิทั้งนั้นนะครับมันเกินกว่าที่จะคาดเดาแต่ที่แน่ๆผมคิดว่าต้องมี101ทีมครับ
นี่แหละครับคำคาดเดาที่หลายคนอยากจะฟังแฟนชาวร้อยเอ็ดที่ดูเว็บไซต์อยู่ตอนนี้อยากจะฟังแต่ว่าสิ่งแรกเลยต้องดูว่าร้อยเอ็ดเจอใครก่อนในวันนี้ ดูซิว่ามือโค้ชดูดนั้นฉมังแค่ไหนนะครับ ก็ส่งกำลังใจมาให้กับโค้ชดูดในการจับฉลากซึ่งจะอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเราก็จะรู้แล้วว่า